สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ หลังนี้เป็นแปลงหัวมุมด้วยนะคะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวใช่ไหมคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบค่ะ ตัวบ้านนะคะภายในประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะบนพื้นที่ 94 ตารางวาค่ะ กว้างๆนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่านทำเลดีนะคะ อยู่ติดลำเหมือง 2 ด้านค่ะ ติดถนนในหมู่บ้าน 2 ด้านนะคะ อยู่ในหมู่บ้าน เวียงเพิงวิลล่านะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่อาศัยกันได้เลยทีเดียวค่ะ ในราคา 2,300,000 บาทนะคะ บ้านบรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน 2,300,000 บาท คนจ่าย ค่าโอนนี้เป็นของคนซื้อนะคะ ซื้อต้องจ่ายค่าโอนเองนะคะสำหรับหลังนี้ บ้านชั้นเดียวนะคะ แปลงมุมค่ะ อยู่ที่ตลาดขวัญอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ท่านสามารถติดต่อโดยตรง ตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าก่อนเข้ารับชมพื้นที่จริงนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ